ไปแล้วนะ
ไปเลยจ้า
อ่ะพี่ปุ้ยขาล่าสุดเปิดตัวออกมา
ชุดประจำชาติ
เป็นทางการแล้วเน้องกับชุดประจำชาติ
เออชุดประจำชาติ
ใช่แล้ว
ทำไมถึง
เพราะชุดนี้ค่ะแม่
เลือก ชุดนี้ออกมาแม่
จริงๆแล้วเนี่ยมีการประชุมกัน แล้วก็สิบชุดที่ขึ้นเวทีไปเนี่ย โอปอเขาก็คือเลือกแล้วเลือกอีก เพราะเราบอกแล้วว่าสิบชุดประจำชาติที่ผ่านคณะกรรมการมาเนี่ย ถือว่าศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันหมดเลย เพราะว่าอ่ะดูสิว่าแต่คือเกิดภาวะรักพี่เสียดายน้อง
อ่า
แล้วก็อย่างมุกเนี่ยเขาก็มาขอไปว่าเขาเอาชุดนี้นะ
อ่ะชุดด้วยกันเนี่ยเหรอแม่
ไม่ไม่มีในสิบชุด เดี๋ยวคอยดู
อ๋อ
เอ่อคนที่จะไปก็มีการจับจองว่าจะเอาชุดไหน เพราะว่าทั้งสิบชุดเนี่ยมีจริตความงามที่ไม่ซ้ำกันแตกต่างกันแต่ว่าสวยสุดๆ ทีเนี้ยโอปอก็มีแรงบันดาลใจ เกิดความอินมากับเรื่องราวประวัติศาสตร์ของสมเด็จพระศรีสุริโยไทยว่า ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย รู้ทั้งรู้ว่าเราเราแย่เราเราตายแน่ แต่เลือกที่จะตายเพื่อปกป้องพระมหากษัตริย์และปกป้องประเทศชาติ เพราะว่าถ้ากษัตริย์โดนเนี่ย
ก็ลง
ก็ล่มจม เพราะฉะนั้นเขาเขาท่านโดนคนเดียวดีกว่าอะไรเงี้ยเขาก็ไปอ่านไปดูแล้วก็เกิดความอินมาก ถึงกับต้องขอไปบวงสรวง
อ่า
เพราะว่าหลาย ๆ ท่านก็นับถือเรานับถือคนไทยอะนับถือทุกคนแหละ ก็เลยได้ไปบวงสรวงที่ทุ่งมะขามหย่องเป็นเรื่องเป็นราวเลย เดี๋ยวรอดูพอตัดภาพออกมาแล้วจะสวยมาก ๆ นะคะค่ะ
ก็เลยเลยเป็นที่มาของชุดนี้
ชุดนี้ค่ะเขา
แม่อ่าน feedback แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ feedback ก็หลายคนก็บอกว่ามันสวยมันเหมาะกับตัวน้องนั่นแหละ
อืม อืม
แล้วอย่างหนึ่งเราคิดว่าในการไปครั้งนี้ ปีที่แล้วนำเสนอพระแม่ธรณี
ใช่
คือชุดประจำชาติแทบทุกชุดของประเทศไทยอ่ะ
ค่ะ
เวลาเรานำออกไปสู่เวทีจักรวาลนะไม่มีชุดไหนเลยที่คนไม่ไม่เฝ้ารอดู ก็ประสบความสำเร็จในแง่ที่เราได้รับเสียงชื่นชม จากทั่วโลกว่ามันสวย ดังนั้นเนี่ยเอ่อพอมาปีนี้เนี่ยเป็นชุดของนักรบผู้หญิง
อืม
เป็นวีรสตรีที่ออกไปเคียงบ่าเคียงไหล่กับสุภาพบุรุษ ซึ่งมันก็ตรงกับสมัยนี้เนี่ยแหละ อย่างวันนี้ Her Award เนี่ยก็ชัดเจนว่าผู้หญิงหรือประชากรหญิงก็ทำอะไรได้หลากหลาย
อืม
เทียบเท่ามนุษย์ผู้ชาย
ค่ะ
อืม
ตรงกันค่ะ
อืม
อย่างตัว detail ของชุดล่ะคะแม่แบบ
ตอนนี้มีการเอ่อปรับเปลี่ยนเล็กน้อยในตัวผ้า แล้วก็ที่เห็นไปเนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์แบบนะคะ
อ่า
เดี๋ยวของจริงจะตัดใหม่ทั้งชุด แต่เปลี่ยนคือของเดิมที่ขึ้นบนเวที เอ็ม ยู ที เนี่ย ผ้าก็เป็นสีอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวตัดใหม่ก็จะเป็นสีสีเอ่อเนี่ยแหละคล้ายๆจะดำแต่ไม่ดำ
อืม
นะคะ แล้วก็มีการปักอะไรอีกวิจิตรการตามาก เพื่อที่ว่าเวลาเดินขึ้นไปบนเวทีแล้วเจอไฟเนี่ย ก็จะแบบ
ประจักษ์ต่อทุกสายตา
เชียร์ไทยแลนด์สนุกอีกแล้ว
อุ๊ยแต่ปีนี้เม็กซิโกใช่ไหมพี่ปุ้ยแล้วจะขนของไปเยอะไหมเนี่ย
เม็กซิโกค่ะ
เออปีนี้กระเป๋ากี่ใบแม่
ปีนี้ก็ ของก็ ทุกปีต้องเยอะเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
ปีนี้ก็ง่ายหน่อยเพราะว่า Turkish Airlines เนี่ยเขาเป็นสายการบินที่มี hub เยอะมาก บินตรงกรุงเทพอิสตันบูลเหมือนเดิม แล้วก็อิสตันบูลก็ตรงเข้าตุรกีเลย แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามเออ
เม็กซิโก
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 เม็กซิโกตกใจหมดเลย
โอ้ย นะคะตกใจหมดเลยนะคะ ก็เข้าไปเม็กซิโกเลย แล้วก็ทางสถานทูตไทยในเม็กซิโกก็ได้เตรียมงานไว้สำหรับพอเราไปถึงเนี่ย
ค่ะ
เราจะเดินทางถึงที่นั่นวันที่ ยี่สิบแปด
ค่ะ
ตุลา ยี่สิบเก้า สถานทูตก็เตรียมจัดงานแฟชั่นโชว์ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวผสมผสานวัฒนธรรมผ้าไทยและผ้าเม็กซิกัน เออ ก็น่าสวย
แม่ แล้วแม่จะทำมิสอีกกี่ปีได้สิทธิ์อีกกี่ปี
ก็เดี๋ยวถ้าเห็นก็แปลว่าทำไปเรื่อยๆ
อ่า
เออ
แปลว่าตอนนี้ยังไม่ชัวร์เหรอ
อะไรนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ชัวร์เหรอแม่
ก็ตอนนี้จริงๆถามว่าชัวร์หรือไม่ชัวร์ก็คงพูดไม่ได้ เพราะว่ามันก็อยู่ในเรื่องของการหารือกันเจรจาคุยกันค่ะ
มันสภาพ
เป็นไปได้ขนาด
เอางี้ มวลบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างสำหรับการ
บรรยากาศ
ไปต่อของเรา
จริงๆการไปต่อของเราก็มีคนถามว่าจะต่อไม่ต่อเราก็ไม่รู้ต่อไม่ต่อเราตอบไม่ได้
ถ้า
แต่ที่แน่ๆได้มีการพูดคุยเอ่อเรื่องของการวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะไม่งั้นมันไม่ทันหรอกค่ะ
แปลว่าแม่อยากต่อ
อะไรนะคะ
แม่อยากต่อ
แม่อยากต่อ
โอ้ทำมาขนาดนี้นะคะ
เอ
มันก็อยู่ในเส้นเลือดเนาะแต่ว่าการต่อไม่ต่อเดี๋ยวก็โปรดติดตาม
อ
แต่ว่าการเตรียมงานของเราก็ทำไว้แล้ว
แม่อยากต่อกี่ปีแม่บอกไปเลย
นะคะก็ต่อจนแก่หงักตายลูก
โอ้
เ
ทำต่ออะไรเงี้ย
โห
ออเอาเท่าที่ไหวเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ เอาเท่าที่ไหวค่ะ
เออแล้วโอปอเป็นไงบ้างกระแสแม่ที่แม่เช็ค
เออ
โอปอ
มาตอนล่าสุด
ตอนนี้โอปอเขาก็กระแสดีนะคะ เขาเป็นคนที่นิ่งๆเรียบๆแต่ว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง แล้วก็อะไรทุกอย่างที่เธอทำเนี่ยเธอก็ตั้งใจจริงมากๆ อย่างโครงการโอปอ for her เนี่ยโอปอก็รณรงค์ในเรื่องของมะเร็งเต้านมเนี่ยเต้านมอย่างจริงจัง แล้วก็หาทุนบริจาคโรงพยาบาลต่างๆ อยู่ตลอดเวลา เพราะว่าได้เคยพูดคุยกับ แฟนคลับล่าสุดนี้เธอก็จิตตกไปนิดนึง
เออยังไงคะแม่
หลายวัน เพราะว่าแฟนคลับที่รักกันให้กำลังใจกันมาตลอดเนี่ยบอกว่าคือแฟนคลับคนนี้เขาบอกเขาจะสู้ สู้เพื่ออยู่รอเชียร์วันที่โอปอไปเม็กซิโก
อืม
แต่เขาบอกว่าเขาจะไหวหรือเปล่าไม่รู้โอปอให้กำลังใจมาตลอดว่าต้องไหวทุกอย่างอยู่ที่ใจ อาการเขาก็อ่อนๆ off ๆก็พอเชียร์ทีก็ไหวทีเนี่ยแต่ล่าสุดเธอก็เสียชีวิตเอาไม่อยู่นี่อันนี้เอาโอปอก็รู้สึกว่า
อืม
โรคมะเร็งเนี่ยมันฆ่าชีวิตคนแบบว่ารวดเร็ว
ค่ะ
แล้วก็ แรงอ่ะก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่เธอจะรณรงค์เรื่องนี้อย่างจริงจังที่สุดแล้วก็ทำมานานแล้ว
อืม
อืม แต่ตอนนี้ก็หลายคนก็แอบแซวนะว่าแบบโอปอก็เดินทางสายมูไหว้ไม่หยุดเหมือนกันนะแม่
เออต้องมีนิดนึงเพราะว่า
เออ สิบ
เนาะเราเป็นคนไทยกี่ที่
สิบที่เลยนะแม่ สิบที่นี่คือไม่นิดแล้วนะ
เออถึงถึงแล้วเหรอโอ้โหฉันว่าน้อยไปนะ
ถึง
<laughs> ก็ไม่เป็นไรอะไรที่เราทำแล้วเนี่ยเรามีกำลังใจหรือว่าเป็นสิ่ง support บางทีเนี่ยนะคะวันก่อนนั่งทานข้าวก็ยังขำ
อืม
คือโอปอลบางทีก็ไม่รู้นะคะว่า
อืม
ทีมงานไปบนให้
อ่า
อ่ามีการบนให้แล้วไปบนตามทีมงานบนด้วยอย่างนี้ก็มีนะคะแต่ว่าแม่ปุ้ยก็มองว่าเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องที่เป็นมงคลไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีทั้งนั้นแหละ
อืม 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 อืมมันก็มี อีกบางมุมหลายคนก็เป็นห่วงอะไรอย่างงี้เพราะเห็นภาพเห็นคลิปออกมาเนี่ยแม่พลอยเลยได้เห็นแล้วเนาะ
ใช่ อันนี้คลิปอะไรคะ
อ่าคลิปที่โอปอไปไปไปเหมือนกับไปทำพิธีอ่ะ
เหรอไม่เห็นเลย
อ๋อครูโนรา
อืม อ่า
อ๋ออ๋ออันนั้นเนี่ยอันนั้นรู้รู้ค่ะ
อ่า อืมอืม
อันนั้นเนี่ยไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเอ่อเรื่องอื่นเลย คือการที่โอปอใส่ชุด โนรานะคะ ของเขามีครู แล้วครูที่เป็นครูโนราจริงๆเนี่ยเป็นคนแนะนำว่าควรจะต้องทำเพราะว่าอย่าไปเอาชุดมาใส่มารำสุ่มสี่สุ่มห้าของเขามีครู
อื ม
แล้วศิลปะเหล่านี้เป็นศิลปะชั้นสูง ซึ่งคนที่เขาอนุรักษ์เขาถือมาก ก็เลยเกิดเป็นเรื่องที่โอปอต้องทำแล้วทำแล้วนางก็รู้สึกดี
อืม
น้ำตาก็ไหลเล่าเองว่าร้องไห้เหรออะไรเขาก็บอกว่าแม่มันเกิดความตื้นตันแล้วมันก็ออกมาเองนะน้ำตาเนี่ย
อืม อืม
เพราะเหมือนทางบ้านทางบ้านโอปอเขานับถือครู
อืม
นับถือมากทางบ้านคุณแม่โอปอ
โนรา
ซึ่งเป็นคนใต้แท้ๆเลยตั้งแต่บรรพบุรุษเลยเนี่ย
อืม
นับถือครูโนรามากๆ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแม่ปุ้ยว่าดีแล้ว
อืม
ค่ะ
เล่น
แล้วก็เป็นการสืบทอดด้วย
มูต้องถึงนะแม่
มูต้องถึง
เออ
กำลังใจถึงซ้อมถึง
เออ
mindset ถึง ถ้ามีมูอีกสักอย่างหนึ่งก็จะเลิศมากนะคะ
มันมีอะไรที่โอปอต้องต้องเติม
ต้องเติมไหม
ตอนนี้โอปอก็ฝึกเรื่อง global issue ไว้เยอะมากนะคะ ก็ต้องเรียนรู้ จริงๆก็ซ้อมในทุกเรื่องเรื่องการเดิน เรื่องการตอบคำถามนะคะ ส่วนจริตอย่างอื่นเนี่ยแม่ปุ้ยก็บอกว่า ปีนี้คิดว่าควรจะเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้รับฟังจากผู้หลักผู้ใหญ่ ต่างชาตินะ เขาก็พูดเลยว่า จริตคนไทยเนี่ยเป็นอะไรที่งดงาม แล้วน่าค้นหา เขาบอกเธอดูสิ พี่ปุ๋ย พี่ปุ๊ก เขาไม่เห็นต้องดีดแบบละตินเลย คือเราไม่ได้เป็นละติน แล้วเราจะมาละตินละตินอยู่นั่นน่ะ เหมือนเหมือนเหมือนอยู่ดีบอกอ่ะหนูทำไมหนูพูดฝรั่งไม่เป็นฝรั่งหนูต้องพูดเป็นฝรั่ง ก็เราเป็นคนไทยอะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ปุ้ยว่าถ้าเป็นตัวเรา แล้วใส่ความเป็นตัวเราให้เต็มที่ ไม่ต้องมากัก ไม่ต้องมางอกงอกแงกแงกเอาให้เต็มที่เนี่ย มันก็จะดีที่สุดค่ะ
มงสามมาแน่นะคะแม่เนาะ
มาไม่มาเราทำให้เต็มที่เลยค่ะ
เออ
เราไม่รอแล้วค่ะ เราเอาให้เต็มที่เลยค่ะ
ต้อง ไทยแลนด์
มงไหมคะ
มงไหมคะ
ก็ต้องคิดว่ามงไว้ก่อน
อ่า
เออ
เอาฝากกำลังใจสิแม่เออโอปอต้องฝาก
ก็ให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเจ็ดตุลาคม
อืมนี่ไง อืม
เราจะออกเดินทางจากประเทศไทยสู่นครเม็กซิโกนะคะ ขอให้ทุกคนไปส่งกันถ้าเกิดว่างเป็นเช้าวันอาทิตย์
อืม จ้ะ
เราจะบินออกจากไทยประมาณ สิบโมงห้าสิบ
ค่ะ
ดังนั้น เจ็ดโมงตรงเราไปถ่ายรูปเราไปเชียร์กันที่สุวรรณภูมิค่ะ
อืม อ่า อ่าไปด้วยแม่
ไปต้องไปค่ะ
เออ
กำลังใจเท่านั้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
ฉันไปได้แค่สุวรรณภูมิจะไปส่งตรงนั้น
ปุ้ย เอาพี่ปุ้ยมองสวยๆตรงนี้
ไม่ได้พอตรงนู้นค่ะ